โบยพี่น้อง หิมะกินข้าวนำกัน นี่หิมะหิมะผักเต็มถาดคือเก่ามีซุปบักมี่นี่บ่ซุปบักมี่แม่ยายสีบ่มักซุปบักมี่บ่มักซุปบักมี่แม่ยายสีแต่แม่ยายชมพูมักซุปบักมี่ซุปบักมี่ ซุปบักมี่คักๆนี่บ่เลิศสมันแตนเลยนี่มีใบผักกระเฉดพร้อมว่ามันหมากผักกระเฉดหมากผักกระเฉดมันแก่ค่ะ สั่งมาจากควีนแลนด์พุ่นเด้มันแก่แบบมันเลิศสมันแตนไหมจ้ะอันนี้ก็เป็นต้มยำต้มยำต้มยำนะคะ ต้มยำกุ้งนะคะ หิมะบัดทีนี้มาลุยพี่น้อง มามามาโซยกันโซยกันโบยเลยสมันแตนเลยปูนิบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนิบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนิบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลาย <laughs> อุ้ยลืมจ้าเอพี่น้องสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันพระจ้าคอยก็สบายดีปูนิบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนิบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลาย มาซอยข่อยนี่ <laughs> อันนี้ เป็นซุปอย่างนั้นหน่อย ซุปอย่างนั้นบัดที่นี่ ซุปบักมี่ซุปบักมี่แล้วก็ต้มยำ ต้มน้ำกุ้ง ต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็ผักเต็มถาดเหมือนเดิมนะคะ มามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาโซย ออกมาโซย มาโซยซุปบักมี่ต้มยำกุ้งกับยายชมพู ชีพโชคดีจากพี่น้องสุขุสุคน เลิศ กินนมหลายๆดิร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เปิดพระอบพบข้าวเหนียวเบาข้าวเหนียวยายพูดข้าวเหนียวกองใหญ่กองตู่ข้าวเหนียวกองใหญ่คือเก่าพี่น้องสุขูสู่ คน เลิศสมัยใจเลยอู้คอกับห้องคอห้องรัดแล้วขี้กระตือ ขี้กระตือห้องรัดแล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ ปั้นข้าวเหนียวอายขึ้นหวนหวน เป่าคาถามหานิยมเพียงแฟนคลับหักแฟนคลับหลงหลงมาหายายชมพูแล้วจ้ะเด้อหลงเราหาทางออกบ่พอเด้อจ้ะเด้อ จำเปะก่อนบ่จำคุยคุยเนี่ยคุยซุปบักมี่ ซุปบักมี่มื้อนี้ใส่น้ำปลาแดกพ่อใหญ่ใหม่ พ่อใหญ่ไหมพี่ลมพร ซุปบักมี่ซุปบักมี่ อืม อืมอืม อืม นายกระถินแกะไว้แล้ว ตกเลยล่ะ เข้ากันครับ อร่อย อร่อย อย่าคุย คุยในกระทิง มะแข้ง ข้างห้อง แล้วทำกัน ฟาดไปก่อน โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ต้มยำกุ้ง เลิศ นี่